วิชาภาษาไทย โดยคุณครูสุรศักดิ์ สุวรรณัง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องการอ่านทำนองเสนาะ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูแม็กอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูแม็กมีเคล็ดลับง่ายๆสำหรับการอ่านทำนองเสนาะมาฝากให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน ฉะนั้นเราไปดูกันเลยว่าการอ่านทำนองเสนาะนั้นมีเคล็ดลับ มีวิธีการอ่านอย่างไร
การอ่านทำนองเสนาะ การอ่านทำนองเสนาะหมายถึงการอ่านออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของบทร้อยกรองแต่ละประเภท หรือหมายถึงการอ่านตามทำนอง ทำนอง ระบบเสียงสูงต่ำ ซึ่งมีจังหวะสั้นยาวเพื่อให้เกิดความเสนาะ เสนาะ น่าฟัง เพราะวังเวงใจ วัตถุประสงค์ในการอ่านทำนองเสนาะ การอ่านทำนองเสนาะเป็นการอ่านให้คนอื่นฟัง ฉะนั้นการอ่านทำนองเสนาะต้องอ่านออกเสียง เสียงทำให้เกิดความรู้สึก ทำให้เห็นถึงความงาม เห็นถึงความไพเราะ เห็นถึงภาพพจน์ ผู้ฟังสัมผัสด้วยเสียงจึงจะเข้าถึงรสและความงามของบทร้อยกรอง ที่เรียกว่า อ่านแล้วฟังพริ้งเพราะเสนาะโสต การอ่านทำนองเสนาะจึงมุ่งให้ผู้ฟังเข้าถึงรสและเห็นความงามของบทร้อยกรอง หลักการอ่านทำนองเสนาะ หนึ่ง ก่อนอ่านทำนองเสนาะให้แบ่งคำ แบ่งวรรคให้ถูกต้องตามหลักคำประพันธ์เสียก่อน โดยต้องระวังในเรื่องความหมายของคำด้วย เพราะคำบางคำอาจแยกคำกันไม่ได้ สอง อ่านออกเสียงธรรมดาให้คล่องก่อน สาม อ่านให้ชัดเจน โดยเฉพาะออกเสียงรอเรือ ลอลิง และคำควบกล้ำให้ถูกต้อง สี่ อ่านให้เอื้อสัมผัส เรียกว่าคำแปลเสียง เพื่อให้เกิดเสียงสัมผัสที่ไพเราะ ห้า อ่านให้ถูกจังหวะ คำประพันธ์แต่ละประเภท มีจังหวะแตกต่างกัน ต้องอ่านให้ถูกวรรคตอนตามแบบแผนของคำประพันธ์นั้น หก อ่านให้ถูกทำนองของคำประพันธ์นั้นๆ เจ็ด ผู้อ่านต้องใส่อารมณ์ตามรสของบทประพันธ์นั้นๆ รสรัก โศก ตื่นเต้น ขบขัน โกรธ แล้วใส่น้ำเสียงให้สอดคล้องกับรสหรืออารมณ์ต่างๆ แปด เวลาอ่านอย่าให้เสียงขาดเป็นช่วงๆ ต้องทำให้เสียงติดต่อกันตลอด เก้า อ่านให้เสียงดังพอที่จะได้ยินเสียงกันทั่วถึง ไม่ใช่ตะโกน และเวลาจบให้ทอดเสียงช้าๆ ตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วลา สองคือพี่หลับไหล ลืมตื่น ลือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ ทำเบื่อ